สวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับวันนี้ก็มาพบกับเซียนฟลุ๊กที่สนามชนโคบ้านปากพลนะครับวันจันทร์ที่สิบหกกันยายนนี้นะครับมีซ่องคู่เอกมันๆมาให้ทุกคนรับฟังข้อมูลชัดๆจากทีเด็ดเซียนฟลุ๊กนะครับเริ่มจากคู่เอกตัวแรกกันเลยนะครับโคโนจอมเซียนยอชนะใจหรือว่าไอ้เข้าสายตัวนี้ก็เห็นขาหน้าขาตากันมาแล้วนะครับตัวนี้อายุเจ็ดปีล่าสุดซัมเมอร์มาจากตรังนะครับตัวนี้ชนะซี่ซัมเมอร์หนึ่งซัมเมอร์มาชั่วโมงว่านะครับตัวนี้ชนเรื่อยๆคลาสสิกวางอีสิบนะครับปอโคดุกด่างแส้นชัยยอดแส้นเชิงหรือว่าไอ้บินลงตัวนี้อายุห้าปีนะครับชนะมาสองไฟล่าสุดชนะปากปวนสิบห้านาทีชนเหลี่ยมมัดกวัดโตขับโคโตค้างนักนะครับคู่นี้เจ็บลูกอายไปทางโคโนจอมเซียนยอดชนะชัยหรือว่าไอ้เข้าทรายนะครับส่วนคู่เอกคู่ที่สองโคโนเจ้าจอมควันตัวนี้อายุห้าปีเป็นหัวไม่จนเรื่อยๆคลาสสิกโตค้างนักนะครับ ตัวนี้เป็นหัวขายย่ายถิ่มดังนะครับพอโคนินงามซ้ำจังหวัดหรือว่าไอ้ดำตานี่เป็นไอ้ตัวนี้เป็นหัวไหมนะครับจนเรื่อยๆครับคอต่อข้างแทงนะครับคู่นี้เจนลูกไอไปดังโคนินซ้ำจังหวัดหรือว่าไอ้ดำตานี่นะครับจนทางข้างดีเหนียวนึบนะครับคู่นี้เจนลูกไอไปทางดำตานี่นะครับส่วนใครชอบคลิปอยู่นี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อไม่พลาดข่าวสารในวันถัดไปเพื่อเป็นกำลังใจให้เซียนฟลุ๊กด้วยนะครับเซียนฟลุ๊กวัวชนฟันธงแน่นอน